คัมภีร์ที่ ห้า เร็วเนาะ ห้าแล้วนะ คัมภีร์ที่ห้านี่ชื่อว่ากถาวัตถุกถาวัตถุ <laughs> เรื่องที่ควรถาม เรื่องที่ฉันจะถาม กถาวัตถุเอา ลองถามดูนะปุคโลปลปติสัจจิกถะปรมัตเถนาติอามันตโยสัจจิกโตปรมัตโตตโตสุปุคโลปรปติสัจจิกถะปรมัตเถนาติมิจฉา ไม่เข้าใจใช่ไหมเป็นคำถามนะเนี่ย โอคโลปลปติสัจจิกถะปรมัตเถนาติอามันตโยสัจจิเขาบอกว่าอย่างนี้ นี่มันเป็นคาถาเนี่ยในสมัยสังคายนาครั้งที่สามเนี่ย ที่ พระโมคคัลลีซึ่ง ท่านพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยไปนิมนต์ท่านมา นิมนต์มาปราบพระ พวกปลอมบวชมันเยอะสมัยนั้นเพราะว่าพระเจ้าอโศกเนี่ยหลังจากศึกที่เมืองกลิงครัฐแล้วเนี่ย เมืองกลิงคราชเขาเรียกกลิงครัฐกลิงกลิงคะเมืองกลิงคะ ศึกครั้งสุดท้ายเนี่ยที่นั่น ฆ่าคนตายมากมายเลย ประมาณสัก ประมาณการว่าสองแสนขึ้นนะศึกครั้งนั้นนะ ในประเทศอินเดียคือรวบรวมเป็นรัฐเป็นเผ่าพันธุ์เป็นชมพูทวีปยิ่งใหญ่เนี่ย แล้วท่านสลดใจตอนนั้นคือมันฆ่าคนเยอะ แล้วไปพบกับพระกับเจ้าพบธรรมะได้สนทนาธรรมะตอนนั้นก็เลยเกิดความเลื่อมใสตั้งแต่นั้นมาเลยท่านไม่ใช้กองทัพเผยแพร่ธรรมะ ใช้คำสอนธรรมะเผยแพร่แล้วอุปถากอุปถัมภ์พระสงฆ์เจ้ามากมาย นะแต่สมัยนั้น พอท่านรู้สึกว่าผิดเนี่ยท่านอุปถัมภ์พระสงฆ์เจ้าพระสงฆ์กลุ่มหนึ่ง คนจนคนอะไรเนี่ยเขาเลยปลอมบวชกันเยอะทีนี้ เพราะไม่ได้ไปไหนบิณฑบาตในพระราชฐานมันมีโรงทานไง มีโรงทานที่ไหนมีโรงทานเขาเรียกว่าเศรษฐี เศรษฐีสมัยก่อนคือต้องตั้งโรงทานนั่นจึงเรียกว่าเศรษฐีนะเดี๋ยวนี้มีเยอะๆก็เรียกว่าเศรษฐีแล้ว ทางบ้านเราเรียกว่าพ่อเลี้ยงไงเศรษฐีเนี่ย ทีนี้ท่านก็เลี้ยงคนเลี้ยงมากเลี้ยงมากเลี้ยงมากคนก็เลยปลอมบวชเป็นพระนะ เพราะว่าท่านให้เงินเดือนด้วยใครบวชเนี่ย เผยแพร่พุทธศาสนาเต็มที่แม้แต่ลูกชายของท่านพระมหินทะ ก็ยังบวช พระนางสังฆมิตา เนี่ยลูกชายกับลูกสาว ราชโอรสราชธิดาบวชแล้วก็ไปเผยแพร่อยู่ในประเทศลังกาจนเป็นประเทศลังกาอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือสองคนเนี่ยนั้นพระเจ้าอโศกลูกชายลูกสาวบวชหมดเผยแพร่ศาสนาตัวท่านเองก็เผยแพร่ศาสนาตั้งแต่ศึกครั้งนั้นแหละ ทีนี้ พอมันมีปัญหาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยไม่รู้จะทำไงแม้แต่พระโมคคัลลีก็ยังหนีไปอยู่ที่ภูเขาท่านไปอาราธนามาเขาก็เลยเอาเรื่องนี้ว่าทำยังไงเนาะจึงจะรู้พระเนี่ย ว่าเป็นพระจริงพระปลอมมา ทำยังไงอ่ะ เอาเข้าที่ประชุม ว่าจะจำกัดกำจัดพระปลอมเนี่ยเพราะพระมันเป็นหมื่นๆหลายหมื่นรูปในอินเดียนะเขาปลอมบวชกันเยอะมากมันก็เลยศาสนาไม่ก้าวหน้ามีหนำซ้ำทำชั่วชอบทำผิดศีลผิดพระธรรมวินัยเขาไปร้องเรียนท่านท่านก็เลยจัดการเอานิมนต์พระผู้หลักผู้ใหญ่คือพระโมคคัลลีปุตตเสเถระเนี่ยเข้ามาจัดการพระสงฆ์ทั้งหมดนี้ นะท่านก็บอกว่าพวกเราจะต้องดูสมาร์ทการ์ดพระพวกนี้ นะว่าองค์ไหนบวชเป็นของจริงของปลอมนะต้องมาเสียบบัตร ปรากฏว่าไม่มี ถ้าไม่มีก็เข้าแถว เข้าแถว ถาม โอ้ยปวดเข่า ถามคำถามของท่านที่มาถามคือคำเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปุคโลปรปฏิสัจจิกตปรมัตถ์พินาติเนี่ยเอาลองทีละคนดิทีนี้ถ้าคนได้ปฏิบัติวิปัสสนามันจะตอบคำถามมันนี้ได้ ไอ้ที่เรียกว่าคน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 ทำไมจึงเรียกว่าคน คนโดยปรมัตถ์คืออะไร คนโดยสมมุติคืออะไรค้นหาบุคคลไม่ได้โดยปรมัตถ์ ด้วยสภาวะธรรมเนี่ยคนคืออะไร ด้วยสภาวะสมมุติคืออะไร ตอบ มันก็ไม่ได้ดิปึ๊บปึ๊บอับอับอยู่ ท่านเลยบอกว่าคือบอกว่าเขาไปถามท่านท่านบอกว่าให้มหาเสนาไปจัดการ พระชั่วจัดการเลย พระปลอมเนี่ยจัดการ ทีนี้ก็เอาคำถามไปตอบก็เข้าแถวมาเรียงกันมาละดิพระที่ปฏิบัติธรรมพระเจริญวิปัสสนาเขาตอบได้ คนคืออะไรเนี่ยเขาตอบได้คนที่หลวงตาอธิบายมา เราค้นหาบุคคลไม่ได้โดยปรมัตถ์คือความหมายที่แท้จริงอมันตโยสจิกโตหาบุคคลได้ในปรมัตถ์คือความหมายที่แท้จริงอารมิโลนะ ท่านไม่ควรท่านไม่ควรกล่าวอย่างนั้นท่านจง รู้จักว่าเนี่ย มันไม่ใช่แบบนั้นนะถ้าเป็นอย่างนั้นท่านก็สมควรได้รับการตำหนินะถ้าท่านคิดว่าคน ที่จริงมันมีนะที่จริงมันไม่มีเพราะมันรวมกันเข้าหลายๆอะไรอันมันเรียกว่าคนเฉยๆ นั้นถ้าไม่เข้าใจเวลาเขาถามว่าคนคืออะไรปุคโลปรปฏิสจิกถะถ้าตอบไม่เป็นพระมาอธิบายไม่ได้เขาไม่ใช่ความหมายเนี่ยอมาตย์บอกว่า นิมนต์มาอยู่ทางนี้ นิมนต์ นะ มาอยู่ทางนี้ก็สั่นกับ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 นะ ทีนี้มันก็มีแท่นนะเพชฌฆาตก็ถือดาบอยู่ นะเปิดมีดนะ <laughs> แสดงว่าเป็นขวัญใจหนังจีนนั่นนี่เนาะ ฆ่าทิ้ง ตัด ผ้าตายเลยนะพระนะ เอา นิมนต์รูปต่อไปเข้ามา ก็เข้ามาเนี่ย ปุคโลปลปฏิสัจจิกถะทำไมจึงง่วง วันนี้ปฏิบัติทำไมจึงง่วงตอบง่วงเกิดจากอะไรเกิดจากรูปหรือเกิดจากนาม เขาถามนะเกิดจากรูปหรือเกิดจากนาม ความง่วงเนี่ย ถ้าเกิดจากรูปเกิดเพราะอะไรเกิดจากนามเกิดทำไมจะเกิด ครับ ไปอยู่แถวนั้น ได้ยินแต่ว้าย ตายแล้ว ตัดชุดนะตายพวกนี้ เขาจะไม่โยนกล้วยเหมือนหลวงตานะ เอา นิมนต์เข้ามา ปุคโลปลปฏิสัจจิกถะปรมาเทนะติโยมเป็นคนสอบท่านพระโมคคัลลีแต่งให้เนี่ย หมดไปเท่าไหร่ เพิ่งเริ่ม หมดไปประมาณห้าพันลูก ตายนะ ทีมันก็เข้าแถวเข้าแถวมาเป็นลูกชายพระเจ้าอโศกเลยทีเนี้ยลำดับต่อไปเนี่ยอำมาตย์ก็เข้าไปใกล้ๆนิมนต์ปัดปาดเลยก็ได้ มันอาศัยเส้นพวกเนี้ย เอาแต่ไปตัดคอลูกชายท่านทำไงตายอ่ะพระเจ้าแผ่นดินเอาตายดิ แต่ว่าดูก่อนโยม ไม่เป็นไรหรอกถามอาตมาได้ อาตมาก็เรียนมาปฏิบัติธรรมไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวก่อนพระคุณเจ้าเพิ่งบวชใหม่ออกไปติวก่อนค่อยเข้ามา ไม่ได้ต้องเสมอภาคกันท่านดีอ่ะ ถามท่านก็ตอบได้ ต่อไปต่อมารู้สึกว่ามันเป็นปัญหามันตายเยอะ นะ นี่พระโมคคัลลีท่านก็เลยมาว่าถามเฮ้ยได้ยินข่าวว่าฆ่าพระไปตั้งเยอะเลยเหรออย่างนี้นะ ก็เลยไปถาม พระเจ้าอโศกพระเจ้าอโศกว่าเนี่ยผมก็ไม่ได้สั่งไปฆ่านะผมว่าให้ไปจัดการ เขาฆ่าเลยเหรอเอาก็ฆ่าเลยหมดไปห้าพันแล้วเนี่ย กำลังเข้าแถวก็อยู่สั่นอยู่ก็มีนะร้องไห้อยู่ก็มี เขาบอกว่าตั้งใจนะคนไหนที่บวชปลอมบวชนี่สึกทันทีเลยนะใครออกไปก่อนจะรอด ถ้าใครยังขืนเข้าแถวอยู่นี่ตายนะถ้าตอบไม่ได้นะ ก็แก้ผ้าแก้ผ่อนนะเหลือแต่ นะ แอปเปิ้ลวิ่งนะ เพราะจะตายดิ เนี่ย ที่ถ้าสมมุติว่าทุกวันนี้เนี่ยโยม เอาคาถาบทนี้เนี่ยอภิธรรมบทนี้เอามาสอบสวนพระในประเทศไทยเนี่ยจะมีคนตายเกิดขึ้นไหม มี ท่านเศร้าสลดใจมากเนี่ย เศร้าสลดหดหูใจมาก ไปนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพบางที นะนั่งสมาธิพอรู้สึกว่าเราเองนะที่สั่งเนี่ยที่เป็นทุกข์เนี่ยฆ่าพระฆ่าเจ้าเนี่ยเขาว่าท่าน พระเจ้าอโศก แต่ก่อนก็คือฆ่าคนเป็นสองแสนแล้วยังมาฆ่าพระอีกเขาเรียกว่าจันทานอโศกเนี่ยเห็นไหม ที่จริงท่านบำรุงพุทธศาสนาดีมากท่านไปนั่งอยู่ใต้ต้นโพภาวนาวันพระวันอะไรโอ้ทั้งเมียท่านบอกไม่สนใจนะไม่สนใจเรื่องครอบเรื่องครัวเลยเหรอไปอยู่แต่นั้นสั่งมหาดเล็กคนสนิท ต้มน้ำใส่กระทะใหญ่ๆไปตีราดต้นโพจนต้นโพเหี่ยวตาย นะ แปดค่ำสิบห้าค่ำท่านจะเป็นสมาทานศีลแปดนะพระเจ้าอโศกเนี่ยท่านถือว่าท่านผิด แต่ที่จริงท่านไม่ก็ไปถามปัญหาพระเนี่ย ท่านก็บอกไม่ผิดหรอกมหาบพิตรไม่ผิดเพราะมหาบพิตรไม่ได้ตั้งใจว่าจงไปฆ่า ผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าไปฆ่าผมก็ ก็คือว่าแบบทั่วๆไปผมไม่นึกว่าเขาจะฆ่านะบอกว่าให้ไปจัดการปัญหาให้เรียบร้อยนะ ตอนนั้นมันก็ไม่มีมือถือคุยกัน ถ้างั้นก็จะโทรคุยกันทางมือถือก็จะรู้จักว่าอะไรเป็นอะไรแต่นี้มันก็อย่างว่าแหละเพื่อจะมาเร็วมาบอกเนี่ยมันนาน ตายไปเยอะแล้ว ดูดิเนี่ย ทีนี้เราต้องรู้นะว่าอะไรเป็นคนอะไรเป็น ค้นหาคนจริงๆคือยังไงอะจริงๆนายดำนายแดงนายเขียวนายขาวผู้หญิงผู้ชายเพราะอะไรเราก็สมมุติกันเฉยๆอะมันประกอบกันขึ้นมามันก็เลยเป็นคนเป็นนู่นเป็นนี่ขึ้นมาแต่ถ้าถอดนั้นปุ๊บมันก็ไม่มีอะ เหมือนรถเขาบอกว่าเหมือนรถ นะรถ อะไรชื่อว่ารถเผามันเหรอล้อมันเหรอไม่ รัววัวเทียมเกวียนหรืออันตัวถังมันเหรอไม่ไม่ใช่ต้องรวมกันทั้งหมดจึงเรียกว่ารถนั้นเรารวมกันก็เป็นตัวเราก็เป็นคนขึ้นมาเนี่ยที่จริงมันไม่ได้มี นะ เป็นเพียงเพียงสมมุติ ทีนี้เขาก็ให้อธิบายว่าสมมุติคืออะไร นะถ้าพระอธิบายไม่ได้คือตาย นั้นพระก็ไม่อยากตายนะ ก็จองงงแงงร้องไห้บางคนปล่อยวางได้อยู่ บางคนปล่อยวางไม่ได้ นะเพราะมันต้องให้อธิบายแบบอภิธรรมไงอันเนี้ย อภิธรรมคือต้องทำจริงๆคุณจึงจะอธิบายได้